การจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning โดยนางหัตถยาคำหานพล ครูโรงเรียนบ้านโคกลังน้อย หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ปัจจุบันสภาพปัญหาของผู้เรียนด้านคณิตศาสตร์ ยังพบปัญหาอย่างมากในการคิดคำนวณให้ถูกต้องตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งผู้เรียนขาดทักษะพื้นฐานสำคัญในการคิดคำนวณ และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ส่งผลให้ผู้เรียนไม่สามารถคิดคำนวณโจทย์คณิตศาสตร์ที่กำหนดให้ได้เท่าที่ควร เนื่องมาจากบริบทของสิ่งแวดล้อม และการเข้าถึงสื่อเทคโนโลยีของผู้เรียนค่อนข้างไม่ครอบคลุมทำให้การจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย ดังนั้นเพื่อให้เกิดการพัฒนาทักษะการคิดคำนวณ และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้น ครูผู้สอนจึงใช้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ด้วยการให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งครูผู้สอนจะใช้สื่อการสอนในหลายรูปแบบ เข้ามาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้มีความน่าสนใจ ท้าทายความสามารถ ให้นักเรียนกล้าแสดงออก เข้าใจง่าย และสามารถฝึกทักษะต่างๆ ทางด้านคณิตศาสตร์ได้ด้วยตนเอง โดยใช้เกม การเล่นเกมเป็นทีมของนักเรียนชั้นม.1
แก้ตัวใหม่นะคะ ข้อที่สองนะ -3ยกกำลัง6คูณด้วย-3ยกกำลัง5
เพื่อพัฒนาทักษะการคูณและการหารเลขยกกำลัง เกมโดมิโนบวกลบ เพื่อพัฒนาทักษะการบวกลบจำนวนเต็ม คณิตศิลป์ เพื่อพัฒนาทักษะการสร้างทางเรขาคณิต จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning พบว่า นักเรียนมีทักษะการคิดคำนวณ และทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ที่ดีขึ้น อีกทั้งครูผู้สอนยังสามารถสร้างเจตคติที่ดีกับนักเรียนในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ด้วย